บทที่สาม ชุมนุมพุหวาย จากเรื่องฝนกะเหรี่ยงโป่ง ในหนังสือชุดทุ่งโล่งและดงทึบ เล่มที่หนึ่ง บทประพันธ์ของน้อยอินทนนท์ จากการสำรวจบริเวณป่าโดยรอบในเช้าวันรุ่งขึ้นตามพื้นดินที่ยังชื้นหนองที่ยังแฉะและลำห้วยที่นองไปด้วยน้ำฝนเปรอะไปด้วยรอยเท้าเจ้าป่าพญาคชสารทั้งนั้น นอกจากสองสามโขลงซึ่งมีทั้งขนาดและจำนวนต่างๆกันนับแต่ห้าไปถึงสิบตัวแล้วมีรอยเท้าที่ใหม่และใหญ่เป็นพิเศษอยู่ตัวหนึ่งขนาดคนเข้านั่งขัดสมาธิได้สบาย บางฝูงไกลจากที่เราพักไม่ถึงครึ่งกิโลเมตรและบางฝูงก็ใกล้กว่านั้น อย่างไรก็ดีท่ามกลางรอยเท้าเหล่านี้ไม่ปรากฏวี่แววของกระทิงซึ่งเป็นความปรารถนาของเราเลยจนรอยเดียวเพราะฉะนั้นภายหลังที่ผ่านโป่งใหญ่ซึ่งตายแล้วและพักล้างหน้าดื่มน้ำใสสะอาดจากบ่อหินกลางลำห้วยได้สักครู่เราก็ตกลงใจเดินทางกลับพุหวาย ขืนขึ้นตรงเรื่อยไปก็คงออกลำแม่น้ำเพชรแถวแก่งกระจานหรือว่าท่าลิงลม ย่องให้ความเห็น ไอ้ฝูงที่ลุงเบิกว่าน่าจะเลยไปข้างล่างแล้วละไม่งั้นเราคงได้พบรอยจากที่นี่บ้าง แต่ข้อนั้นยังไม่สำคัญเท่ากับอาหารของเราซึ่งมีแต่ข้าวสารปราศจากกับปราศจากเกลือตลอดจนน้ำตาลและการหวังน้ำบ่อหน้าที่ท่าลิงลมหรือแก่งกระจานก็เป็นแต่เพียงหวังน้ำบ่อหน้า ดังเหตุการณ์ได้ปรากฏมาแล้วในคราวก่อน ข้าพเจ้าเห็นว่าเราขึ้นมาไกลพอดูเมื่อไม่ประสบโชคลาภอันใดก็ควรจะกลับไปสมทบที่แคมป์ใหญ่เพื่อฟังข่าวจากสายซึ่งขึ้นทางพุกระทิงก่อนแล้วจึงคิดอ่านกันต่อไป เวลาเรายังมีอีกหลายวันและป่าที่ยังไม่เคยผ่านยังมีอยู่อีกหลายป่า อานัทเห็นด้วยทุกคนเห็นด้วย ฉะนั้นการธุดงค์ข้ามยอดเขาและลำห้วยจึงซ้ำประวัติศาสตร์ของวันก่อนอีกต่างแต่คราวนี้เคราะห์ดีพอที่ฝนตกทั่วฟ้า พอหาน้ำจากหนองและห้วยต่างๆได้สะดวก ทำนองเดียวกับลูกพลองเป็นอาหารแก้หิวของเราคราวไปหุบผึ้งกับวุฒิสุทธิเสถียรและอานัทเที่ยวก่อนครั้งนี้ได้ไข่เน่าซึ่งเราไม่เคยแตะต้องกันเลยเมื่ออยู่ในพระนครเป็นอาหารสำคัญลักษณะมันเหมือนตะขบป่าแต่ผิวบางกว่าช้ำและเละง่ายแม้กระนั้นถ้าท่านเลือกลูกที่สุกกำลังพอดีสีเริ่มดำทั่วรสชาติของมันก็คล้ายๆกับลูกพรุนนั่นเอง ความจริงนั้นหลายไหล่เขาและหลายสิบไข่เน่าต่อมาอานัทถึงกับลงความเห็นว่าต่อไปเราควรจะเรียกพรุนเมืองไทย พ้นจากช่องกระดึงแล้ว แก้วพาเราเปลี่ยนทางใหม่ขึ้นไหล่เขาที่สูงและสูงเรื่อยๆด้วยจำได้รางๆว่าเป็นทางลัด มันควรจะลงทุ่งแฝกเขาบอก ไม่งั้นก็เลยไปบ้านช่องกะเหรี่ยงย่องพึมแต่ความมั่นใจของแก้วเป็นที่น่าสรรเสริญเท่าๆกับทรมานเพราะถ้าการเดินทางเมื่อวานจะทำให้เราเมื่อยหน้าขาเพียงใดจากการปีนป่ายขึ้นสู่ที่สูงวันนี้หมายถึงสองสามเท่าแต่กำลังของเราอยู่ตัวแล้วและน้ำก็อุดมสมบูรณ์เพราะฉะนั้นเองหลายชั่วโมงและหลายลูกเขาต่อมาในที่สุดเราก็เริ่มลงต่ำไปสู่ผากที่รกทึบซึ่งเรียงรายล้อมทุ่งแฝกปากทางเข้าสู่พุหวาย อีกครั้งหนึ่งในการธุดงค์เราพบโขลงช้างกำลังหากินอยู่ข้างหน้าเมื่อกระสากลิ่นขณะที่เราเข้าใกล้ไปก็ยิงไล่มันแตกป่าราบไปนับจำนวนได้ประมาณไม่ต่ำกว่าสิบตัวคุมขบวนโดยเจ้าสีดอใหญ่ถึงกระนั้นก็ยังไม่ใหญ่เท่ากับรอยที่เราพบตอนเช้า ราวบ่ายสองโมงเศษแคมป์ที่พุหวายก็ได้ต้อนรับคณะพรานสมัครเล่นที่เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าและหิวโหยแต่ก็ยังกระปรี้กระเปร่าของเราเป็นรายที่สองต่อจากคณะแรกที่ขึ้นพุกระทิงไปถึงได้ไม่ช้าไม่นานต่างฝ่ายต่างไต่ถามกันเสียงแซดไปหมดถึงลาภทานที่ได้เปล่า สายพุกระทิงไม่เจออะไรเหมือนกันนอกจากช้างช้างแล้วก็ช้างถึงกระนั้นก็ยังโชคดีกว่าที่ได้เก้งตัวหนึ่งมาเป็นอาหารโดยฝีมือของหม่อมราชวงศ์ดิลกลาภและปลัดสุธี ความจริงเราควรจะได้วัวร้อยตำรวจตรีวินิตรายงาน ปรากฏว่าภายหลังที่หลบฝนทรมานเพราะความหนาวอยู่ตามหลืบเขาที่พุกระทิงตลอดคืนมาแล้วรุ่งเช้าระหว่างเดินทางกลับพรานเบิกพรานสร้อยพรานเมียนพรานยิ้มไม่รู้กี่พรานเจอรอยวัวแดงเข้ามันใหม่พอที่จะออกตามและคณะพรานสายนั้นก็ตามไปภายในไม่ถึงชั่วโมงก็ทันกันที่ป่ากระชิดซึ่งรกชัด พรานเบิกงัดเอาปืนแฝดลูกซองของแกซึ่งแก้ไขดัดแปลงเสียจนกลายเป็นได้ทั้งปืนแก๊ปและปืนลูกซองด้อมด้อมมองมองเข้าไปจนกระทั่งเห็นพุ่มไม้ไหวๆอยู่ข้างขวาจึงหันหน้ามาร้องบอกกับสหายพรานว่า มึงคอยมัดหาไม่ดีว่าไอ้เมียนกูจะเป็นคนเตะมัน ทันใดนั้นเองวัวทั้งฝูงซึ่งนอนอยู่ข้างขวาชั่วระยะไม่ถึงวาแตกครืนโดยปืนทุกกระบอกรวมทั้งของพรานเบิกไม่มีโอกาสจะยิงทัน ฝนเมื่อคืนตกทั่วฟ้าสมกับที่ไม่ได้ตกมานาน พุหวายทั้งพุหวายเปียกชื้นและเขียวชอุ่มชุมนุมของเราตั้งอยู่บนเนินสูงเหนือลำห้วยเพราะฉะนั้นจึงพ้นจากการแฉะและขังของน้ำเต็นท์และผ้าใบที่มีไปก็เพียงพอที่จะคุ้มกันเสบียงและเครื่องยาได้ พูดถึงเรื่องยาข้าพเจ้ายังไม่เคยออกป่าคราวใดด้วยความอุ่นใจจากการปราศจากโรคภัยเหมือนคราวนี้เรามีนายแพทย์ชั้นหนึ่งถึงอดีตนายแพทย์ใหญ่ทหารบกประจำคณะ เรามีโรงพยาบาลเคลื่อนที่ได้ในล่วมและลังยาซึ่งคุณพระสัญญเวทขนไปพร้อมที่จะพยาบาลได้ตั้งแต่แผลขนาดเล็กขนาดหนามข่วนขึ้นไปจนถึงผ่าตัดไส้ตัน และพร้อมที่จะรักษาได้ไม่ว่าท่านจะปวดหัวตัวร้อนเป็นคุดทราชเป็นนิวโมเนียหรือมาเลเรียขึ้นสมอง เตรียมป้องกันไว้ดีกว่าแก้คุณพระพูดแล้วพูดอีก มาลาเรียและบิดเป็นโรคสำคัญซึ่งท่านจะต้องป้องกันทุกคราวที่ออกป่าไม่ว่าจะสูงหรือเป็นทุ่งราบฉะนั้นน้ำและยุงจึงเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังเป็นประการแรกควินินหรือพาลูดินและยาแก้ไข้มาลาเรียใดๆวันละเม็ดในทันทีที่ก้าวออกสู่ป่าตลอดเวลาที่ท่านอยู่ในนั้นและวันละสองเม็ดอีกเจ็ดวันหลังจากกลับเข้าเมืองเป็นวิธีป้องกันของท่านซึ่งตรงกับวิธีที่ข้าพเจ้าใช้ป้องกันมาลาเรียตลอดมา ด่างทับทิมสักสองสามเกล็ดพอเป็นสีชมพูในน้ำตามหนองหรือรอยเท้าช้างที่ท่านดื่มเข้าไปหมายถึงความปลอดภัยจากโรคบิดเช่นเดียวกันแม้กระนั้นก็ไม่มีวิธีใดดีไปกว่าต้มให้เดือด ชุมนุมพุหวายในที่ขบวนพรานสายต่างๆมาพร้อมหน้ากันเต็มไปด้วยความสำราญเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะเต็มไปด้วยสุราและบุคลิกลักษณะต่างกันท่านเจ้าคุณง่วนอยู่กับแผนที่บริเวณป่าสำหรับชี้ลู่ทางของภูมิประเทศซึ่งพรานท้องถิ่นบอกว่ามีสัตว์สำหรับจะให้เราล่า คุณพระสัญญเวทป้วนเปี้ยนอยู่กับกรงดักเสือซึ่งท่านบัญชาให้พวกลูกหาบผูกขึ้น คุณวิสิทธิ์และร้อยตำรวจตรีวินิตยืนแลกกงซึ่งกันและกันอย่างไม่ย่อท้อ ปลัดสุธีและดีหลกลาบหัวเราะอยู่กับความทรงจำถึงโฉมงามใดโฉมงามหนึ่งซึ่งอาจจะผ่านมาในป่าและก็อาจจะผ่านมาในเมือง นั่นอนัตก้มหน้าก้มตาอยู่กับการขัดถูมิสเตอร์บรูมฮาร์ตนั่นบุญธรรมพ่อครัวรุ่นกระทงซึ่งคุณเอามาแทนวิเศษทศ โน่นพรานเบิกยานค้างอยู่กับการสาธยายเรื่องราวเก่าๆที่ผ่านมาแต่อดีตนู่นสร้อยผู้ยังหนุ่มแต่ปล่อยเครายาวเหมือนปู่สมซึ่งแกเรียกว่าน้องชายเอนหลังฟังอยู่อย่างสนใจสงบเสงี่ยมและสุภาพเรียบร้อย เมี้ยนยิ้มชิย่องเก้งขัดสมาธิหรือนั่งยองๆเรียงรายอยู่เบื้องหลังเป็นลำดับไปไม่ใครก็ใครจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเว้นแต่พรานคุ้มซึ่งให้มีอันเป็นไปที่มีใครนอกจากท่านเจ้าคุณจะวานให้ยกโน่นยกนี่มีข้อแม้เพียงแต่เล่าขนาดใดที่เรายกขวดแม่โขงออกมา ขอผมเป็นกระสายยาสักกรุ๊ปเดียวเลยครับแกมักจะบอกหลายจอกและหลายกรุ๊ปโดยไม่มียาแล้วแกก็มักจะหันไปหาขวดลูกทุ่งในระหว่างหมู่คณะ ท่ามกลางบรรยากาศเช่นนั้นป่าทั้งป่าเหมือนเป็นสวรรค์ทิวเขาผู้หวายซึ่งอยู่เลยถล่มอันหนาทึบตรงหน้าท่านออกไปราว สองสาม กิโลเมตร ก็ดูสดใสราวกับเขาไกลลาดใครอยากจะกินกินใครอยากจะนอนนอนใครอยากพักผ่อนด้วยการมีงานทำฉวยปืนยาวลูกกรดออกไปยิงนกที่ชายป่าหรือปลาดุกปลาช่อนในลำห้วย หลังจากอาหารเย็นผ่านไปเราเรียกประชุมรอบขวดสูงกันใหม่ ปรึกษาถึงโครงการในวันรุ่งขึ้นช่องกระดึงลบไปจากบัญชีได้พุกกระทิงก็เช่นเดียวกันพรานเบิกหัวหน้าคณะนำทางเสนอเขาภูนกกะลาง แก้วแนะทางช่องจันห้าว เราผู้ไม่มีความรู้เกี่ยวกับภูมิประเทศและทำเลสัตว์ก็ได้แต่นิ่งฟัง ป่าเขาภูนกกะลางกวางเคยชุมพรานเบิกว่า เวลาเนี้ยเห็นมีแต่ช้างแก้วบอกมันลงมาเหยียบไร่เหยียบนาแล้วก็หลบไปอุบอยู่ทางโน้น งั้นก็ไปช่องจันห้าวอย่างเอ็งบอกพรานเบิกคล้อยตามแต่ทางช่องจันห้าวมีอะไร ใครจะไปรู้จนกว่าจะเจอตัวมันเคยมีวัวเคยมีกระทิงปีกลายสร้อยหญิงได้ตัวหนึ่งก็ที่นั่น สร้อยยืนยันข้อเท็จจริงข้อนี้เมื่อปีกลายเขาติดรอยกระทิงที่ถูกยิงลำบากไปในขณะที่กำลังอยู่ในถล่มสองข้างด่านมีแต่เสือหมอบทึบนั่นเองเจ้ากระทิงตัวนั้นก็พรวดพราดออกมาเขาสะบัดย่ามออกจากบ่ายกปืนประทับเกือบไม่ทันอาศัยใจเย็นและสติดีเท่านั้นจึงล้มมันได้ในระยะเพียงห้าก้าวโดยกระสุนหนักเกือบแปดสลึงจากปืนแก๊ปของเขากระบอกยาวเกือบวาและโตราวกับข้อมือ ถึงงั้นมันก็ไม่หยุดทันทีสร้อยบอกถูกที่กระบาลแยกแล้วมันยังวิ่งมาได้เฉียดผมไปฝ่ามือเดียวเพราะดีที่มันล้มลงตายไม่งั้นก็คงแย่ เป็นอันว่าจุดหมายปลายทางแน่นอนของเราในวันรุ่งขึ้น แห่งหนึ่งได้แก่ช่องจันห้าวปัญหาที่เหลืออยู่ต่อไปก็เพียงแต่ใครบ้างจะสมัครทางนั้น ความระบมจากการเดินทางในวันก่อนเป็นเหตุให้ทุกคนถอนตัวขออยู่แคมป์และไล่ราวซึ่งพรานเบิกจะจัดสำหรับให้ท่านเจ้าคุณสุรพันธ์กับคุณพระสันได้ออกกำลังในระยะใกล้ ตกลงจึงเหลือแต่อานัทและข้าพเจ้าซึ่งไม่ใช่จะสร้างด้วยเหล็กไหลหากเสียดายเวลาที่จะล่วงไปและความสนใจในรอยกระทิงวันก่อนยังไม่เสื่อมถอย เพราะเหตุที่เป็นผู้ชำนาญทางในย่านนั้นสร้อยจึงได้รับมอบหมายจากพรานเบิกหัวหน้าคณะให้เป็นผู้พาเราพร้อมด้วยแก้วและในด่วมอารมณ์ดี ซึ่งขอสมัครโดยไม่เลือกว่าจะเป็นที่ไหนตราบในที่ที่นั้นมีแม่โขงอยู่และข้าพเจ้าก็สั่งให้เตรียมไปพอที่จะไม่ให้ขาดมือไม่ว่าจะเป็นแม่โขงข้าวสารตลอดจนอาหารแห้งเกลือน้ำตาลบุหรี่และร่วมยาปัจจุบัน บทเรียนที่เราได้รับมาจากวันก่อนไม่เปิดโอกาสให้พลาดอีกเป็นครั้งที่สองและอานัทก็สำรวจซ้ำจนเป็นที่เรียบร้อย